โอ้ สิຍໍ ຍໍຂີ້ຫີນອອກໄປເລີຍເດ້. <laughs> ເອົາຂີ້ຫີນອອກກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ງົມເຜິ້ງແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ? ສັກມາບໍ່? ສອດອັນນີ້ດູ ໄຫງຫາເລີຍບໍ່? ຮະ? ຮະ? ເມື່ອຍແລ້ວ. ໂອ້ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ້ານດອນ Channel. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ຈຸດສູງໂນນວິໄສເນາະ ຢູ່ແກ້ງນ້ຳ ນ້ຳອີ່ຫຍັງຈັກຢ່າງ. <laughs> ມາເບິ່ງເຂົາເຈົ້າຫາກິນ ຊ້ອນປາ ຊ້ອນຫອຍ. ສະບາຍດີຜູ້ສາວ ສາວມາແຕ່ບ້ານໃດນີ້? ຫື? ສາວມາແຕ່ບ້ານເລີ? ເອົ້າ <laughs> ສາວກໍບໍ່ຕອບ ຜູ້ສາວນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ຫຼາຍເລີຍເນາະ.
ຫາກໍມາໄດ້ 30 ນາທີ.
ເອີ ມີທັງຫອຍຂົມ ເພິ່ນງົມເວລາໃດ? ເວລາງົມບໍ່? ລູກຜູ້ສາວກັບຜູ້ຊາຍບໍ່?
ຫຼານ.
ອໍ ຫຼານ. ເອົ້າ
ຖ່າຍລົງຢູທູບບໍ່?
ແມ່ນເລີຍ. ຫອຍ ອັນນີ້ຫອຍກີ້ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ຫອຍຫຍັງກໍ ເລັບໝາບໍ່?
ຈັກ.
<laughs> ເອີ ອັນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ຈັກ ຖາມເຂົາ ເຂົາກໍບໍ່ຈັກຊື່ມັນ ຫອຍໂຕນີ້. ຈັກຫອຍ ຈັກຊື່ຫຍັງຫອຍອັນນີ້. ໂອ້ຍ ງົມຕາມລືບຫີນນີ້ເລີຍ.
ແມ່ນ.
ສ່ວນຫຼາຍຈະເຫັນຫອຍຫຍັງສ່ວນຫຼາຍ? ໂອ້ ງົມເຜິ້ງແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ? ສັກມາບໍ່? ເອີ ເຮົາຕ້ອງຢູ່ໃຕ້ນ້ຳແມ່ນບໍ່? ຢ້ານມັນຂີ້ຝຸ່ນເນາະ. ເອີ ຢ້ານມັນຂຸ່ນ ບໍ່ແມ່ນຢ້ານຂີ້ຝຸ່ນ. ຄັນເຮົາຢູ່ເໜືອແລ້ວມັນຊິບໍ່ເຫັນເນາະ ມັນຈະຂຸ່ນເວລາເຮົາງົມ. ເອີ ມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເຮົາງົມຕາມລືບຫີນເລີຍ. ອຶບ ໂອ້ ບັນຍາກາດຄັກເລີຍທຸກຄົນ.
เบิ่งเขาเบิ่งนี่เด้อ ได้หลายแล้วบ่
หลายเนี่ยมันคือละ
ทางหลัง
ได้น้อยเดียวนี่
เดี๋ยวเราสักมา ส่วนหลายจะเป็น หอยอันนี้เนาะจักหอยหยังบ่จักซื้อมันเจ้ารู้จักซื้อบ่
บ่รู้จัก
หอยบ่รู้จักบ่รู้จักคือกัน
ชื่อหอย
<laughs> จักหอยหยังอันนี้ไปก็บ่รู้จัก <laughs> แต่ว่ากินได้เลยทุกคน แต่กินได้แซ่บพร้อมได้
ได้
แต่ว่าถามว่าเจ้าแถวนี้ก็บ่รู้จักว่าซื้อหอยหยัง ไปรู้จักคอมเมนต์บอกกันเด้อ ได้ประมาณจักนาทีแล้วเจ้างมนี่นะ
เนี่ยมาคนเดียว
เออมาเอากันเอาเราก็ได้หลายเด้อ เออแล้วได้แล้วเอาขึ้นไปทอดไว้พุ่นบ่
แม่น
เออ มีเท่าอะไรเท่ากินได้บ่แถวนี้
กินได้แต่มันเฒ่าเลยนั่นนะ
เออ มางมดูอยู่บ่
ข้าก็มา
เออ โอ้ คัก แหล่งหากิน มีแหล่งน้ำแบบนี้คักทุกคน หาปูหาปลาหาหอย แบบงมเอาเลยหอยก็ได้คัก ธรรมชาติดี โอ้สิโยเพิ่นโยที่หินออกไปเลยเด้
บ่
<laughs> เอาขี้หินออกก่อนเนาะ ขี้หินออกก่อนแล้วก็จึงโซน ไปก่อนขอบใจ โอ้โหโอ้โห ได้บ่
หัวหน้า กระปูหอย
หาหยังหากระปูกับหอยบ่
เออ
เออ
กระปูหอย
หามากินอยู่เฮือนพุ่น
อืม
อย่ามาจี้กินคือเขาเจ้าอยู่นี่
บ่แล้วเอามีแกกินอยู่เพื่อนพุ่นแหละ
บางคนก็เขาเจ้ามาลิ้นบ่เขาเจ้ามาจี้กินอยู่นี่นะหาแล้วกัน
ลิ้น
เออมาลิ้นแล้วก็หาได้แล้วก็จี้กินอยู่นี่เลยเนาะ แต่ว่าเฮาได้มาหามากินอยู่เฮือนเนาะ
อืม
มาเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายพุ่นเลยเนาะ
ไงคือไงน้ำลูกพุ่นแหละ
เออโอ้ปลาก็ได้
อืม
โอ้
กดนะ
โอ้ปลาก็ได้
<laughs>
อยู่ตาม ริบหินนี่เลยแม่นบ่ปลานี่ก็
เอออยู่แต่รีบหินนี่แหละ
โอ้
เงาหิน
นี่เราเอาอันนี้ซ้อนเอาได้ทุกคนสวิงซ้อนเอาก็ได้
ได้
ได้ปลาเสือ
จะวิ่งไงขาดเลย
โอ้แม่น้ำบักใหญ่นึง
เออ
<laughs> เอาได้เสือ เออนี่ก็เป็นเพิ่นเคยเอาเนาะ
เออเคยเฮ็ด
วิธี
หากินแบบนี้
หากินเพิ่น เคยหาแบบนี้เนาะ
เออ
เพิ่นก็ถือว่าเชี่ยวชาญแล้วนี่ เอาไงเอาขี้หินออกก่อนบ่
เออเงือกขี้หินเลย
เออไงขี้หินออก
แล้วถึกแล้วบ่ถึก
เออนี่ เพิ่นเอาไงเอาขี้หินออกก่อนเด้อ
อืม
เอาเขาเป็นปลามันสิบ่ไปบ่มันติ่งอยู่ก้อนหินมันนะ
เออตัวไปก็ตัวไปไปหั่นแหละตัวมีตัวบ่มีหั่นแหละเวลาทันเวลาบ่ทัน
เออ ตัวอยู่ก็อยู่เนาะ
เออ
อยู่ก็อยู่จะไปก็ไปเนาะ กับเราก็ได้อยู่ได้
มันยาก
เหยียบสวิงไว้ในนั้น
มีแต่ขี้หินมันปิดหมด
เออ
มันถึกมัน
คิดแล้วบ่นี่
บ่ถึก
บ่ได้หรอกนี่
กุ้งตัวนึง
โอ้ ปลามันจะลอยลงมาตามน้ำเนาะตามมัน
ตามนี้แหละตามของ
น้ำมันไหลลงทางนี้มันก็ปลามันก็
บ่ได้เลย
มันจะไหลไปตามกระแสน้ำไปเลย
ตะกี้พอได้กินนี่หมดข้าวสดแล้ว ผู้มือ
สดแล้วเนาะ ผู้หักอุบอยู่ได้ผู้สดแล้วนี่ เขาไม่ได้ โอ้ได้งูพอ
เอา
เอางูไปจังนั้นนะ
ไม่อยากเลยคือในน้ำ
โอ้จะบ่ญาติบ่ เอาไปอย่างไงเนี่ยกุ้ง
กุ้งกระปู
กุ้งดำได้เลย โอ้กำใหญ่เลย กุ้งน้ำอันนี้เขาน้ำเซ่อย่างเนาะ
มันอันนี้จักเชเชบังเช
เซลไฟบ่
บ่แม่นเชบังไฟ
บ่แม่นเซลไฟ
เชบังไฟลุ่มมุ่น
ตัวนี้เซจังหะเนาะสบ่แม่น มาว่าเซลไฟเด้
บ่แม่น
มีคนกับสองคนเด้คนพากันมาอยู่
โอ้ยตะกี้หิงไล่คนอันนี้เขาบ่ลงมา หากินธรรมชาติแบบนี้เลย
นี่แหละทุกคนที่หากินธรรมชาติเพิ่น บ้านนี้ก็บ้านไหนก็แม่
ชุมนุมวิชัย
อยู่ชุมนุมมีไส้เนาะ พี่แม่ซื้อหยัง
คือว่า
แม่ว่าเนาะ มาเบิ่งแม่ว่าหาปลา เพื่อนแม่ไก่บ่
โอ้ไก่พุ่นเลย
โอ้มันจะสุ่มแล้วเข้าไปเบิ่งนะฟังทางของคนนี้บ่
เข้าบนทางเข้าทางบ้านผู้
เรื่องงามอยู่เนาะ สวัสดีผู้สาว มาแต่บ้านเลย
มาแต่ดงสาร
ฮะ ดงซาน ดงซานไปทางพุ่นได้เนาะ ไปแล้วมันคว้างไปใส่บัวทองแมันบ่ ฟ้าเสฟ้านั้นน่ะ ไก่บ่แต่ดงซานมานี่
ประมาณ ว่าบ่ถือกับประมาณ30 35มั้ง
โอ้ ตั้งมาเล่นนี่บ่
มาเรียกแล้วก็พอดีแหละ
หรือว่ามาเวียงนำ โอ
อยากมาแต่โดดแล้วแต่บ่มีโอกาส
้ โอ้มาเวียงแล้วก็แวะมาเล่นเลย โอ้มาสองคน
งาม
งามอยู่บ่
หาก็เคยมาครั้งแรก
โอ้ งามสำเจ้าของอยู่ <laughs>
ธรรมศาสตร์งามกว่ายอมแพ้
โอ้ใช่งามกว่าโอ้ ขอบใจเด้อไปก่อน น้องเพิ่นกำลังหาอย่างสักอย่าง <laughs> ไว้ดีละ ละได้จักตัวแล้ว หอยเห็นบ่ เฮ็ดได้เฮ็ดได้หาได้ สอนอันนี้ดู ไงหาเลยบ่ ฮะ โอ้ จักปีแล้ว
จัก
ฮะ บ่จักเรื่องอายุจักของ ตอนแรกๆเพิ่นก็จะมาหากินเนาะ หาหอย ตอนแรกชาวบ้านเพิ่นจะมาหาหอย หาปูหาปลา แถวแม่น้ำนี่แหละ ก็ได้อยู่นะทุกคนก็จะมาหาก็ได้หลายอยู่เลย พอได้กินแรง มาแถวโงนหินเลยทุกคน พากันลูบแถวเตอโงนหินนะมันจะมีหอย บางบ่อนมันก็จะมีป่า หนาวบ่ หนาวผิงไฟ เพื่อนเอาไฟนี่ดังเอง มาหาไปเลยตัว นะมานิน เดี๋ยวเรามาหางมหอย เพื่อนอยู่ซิเลย จุดชุบ มานินบ่ บ้านอยู่จุดชุบนี่หรือบ่ โอ้ โอ้หนาวแล้วมาผิงไฟเนาะ ที่น้ำจะหนาว <laughs> วันนี้ก็ ขอจบคลิปตัวนี้ทุกคนเนาะเบสสิเบิร์ดบ่เป็นหยังดอก <laughs> เหลือเบสเปอร์เซ็นต์เดียว ขอบใจทุกคนที่รับชมเด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า